เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดขอนแก่นจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างพลังกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สู่ตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมพระธาตุขามแก่น ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย พัฒนาการอำเภอ พัฒนากร คณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบลเข้มแข็ง จำนวน ยี่สิบหก อำเภอ รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คน ภายใต้หลักการ ทำงานเคียงข้างประชาชน ก้าวไปด้วยกัน ความใกล้ชิดเป็นญาติอย่างยิ่ง โดยใช้กลยุทธ์ UNSIT U N S I T สู่ตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืน U Understand สร้างความเข้าใจ N Nearly สร้างความใกล้ชิด S Simplify ทำให้ง่ายและปฏิบัติได้จริงในพื้นที่ I Implementation แปลงสู่การปฏิบัติ และ T ทีม สร้างทีมพัฒนาศักยภาพทีมไปพร้อมๆกัน จังหวัดขอนแก่น เราไม่เคยนั่งอยู่กับที่ เราขับเคลื่อนงานด้วยความเข้าใจและใกล้ชิดชุมชน วางแผนงานให้เป็นเรื่องง่าย ร่วมแรง ร่วมใจกันในทีม จนก่อให้เกิดผลการดำเนินงานทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ สำหรับผลการดำเนินงานของจังหวัดขอนแก่น มีดังนี้ กลุ่มอำเภอที่ หนึ่ง ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น เป็นต้นแบบ Best Practice ในการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดขอนแก่น ใช้กลไก เจ็ด ภาคีเครือข่าย นำไปสู่ผลระดับความสำเร็จการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คงเหลือต่ำกว่าร้อยละ สิบแปด ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต่ำกว่าร้อยละสิบ ภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มอำเภอที่ สอง ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ เป็นต้นแบบ Best Practice ในการดำเนินกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้การกำกับดูแลของนายกองโทพิชัยวันตา ในอำเภอหนองเรือ และนำโดยนางรจนาสิงหรา ณ อยุธยา พัฒนาการอำเภอหนองเรือ ร่วมกับชาวตำบลบ้านผือรวมกว่า สามสิบ คน ดำเนินกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยปลูกบริเวณ รอบสระหนองฮวก ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะ ณ บ้านโพตากหมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านผือ เป็นการขยายผลปลูกผักสู่พื้นที่สาธารณะ ตามแนวทางการดำเนินงานตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืน กลุ่มอำเภอที่ สาม ตำบลท่าศาลา อำเภอมัญจาคีรี เป็นต้นแบบ Best Practice ในเรื่องกองทุนชุมชน สนับสนุนกิจกรรมแก่ครัวเรือนที่มีรายได้ตกเกณฑ์จปฐ กิจกรรมได้เริ่มสร้างสรรค์โครงการ พลังบวรต่อบุญ เกื้อหนุนคนมัญจาคีรี โดยได้นำส่วนราชการ ผู้นำชุมชน องค์กรสตรี พุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ ซึ่งกำหนดดำเนินการในวันธรรมสวนะ เพื่อนำปัจจัยจากการบริจาคบาทแรกเข้า กองทุนพลังบวรต่อบุญ เกื้อหนุนคนมัญจาคีรี และนำข้าวสารอาหารแห้งจัดเป็นชุด หรือถุงยังชีพ มีเมล็ดพันธุ์ผัก มอบแก่ครัวเรือนยากจนในตำบล กลุ่มอำเภอที่ สี่ ตำบลโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้อง เป็นต้นแบบ Best Practice ในเรื่องการเยี่ยมเยือนและช่วยเหลือครัวเรือนยากจน รายนางมลิวันคิดเข็ม ครัวเรือนยากจนในระบบ ที พี แมป โดยครัวเรือนสามารถมาใช้สถานที่ในการเรียนรู้สำหรับปลูกผักสวนครัวเพื่อเอาไปขาย และให้ครัวเรือนนำปลาตะเพียนมาเลี้ยงไว้ในคลองไส้ไก่ เพื่อในอนาคตจะได้นำปลามาแปรรูปเป็นเมนูปลาตะเพียนไร้ก้าง เพื่อเพิ่มรายได้ในครัวเรือน เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำบลโนนธาตุได้ดำเนินโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ร่วมกันต่อเติมที่อยู่อาศัยของนางมลิวันคิดเข็ม เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบ บาท เป็นการรวมเงินบริจาคจากชาวบ้านและผู้มีจิตศรัทธา โดยไม่ได้ใช้เงินจากงบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้จัดเวทีถอดบทเรียน Best Practice การเสริมสร้างกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสู่ตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมอำเภอเมืองขอนแก่น ทั้งหมดที่กล่าวมา ล้วนเกี่ยวข้องกับภารกิจของโครงการเสริมสร้างพลังกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สู่ตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กลยุทธ์ UNSIT U N S I T สู่ตำบลเข้มแข็งอย่างยั่งยืน จัดทำโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น